กด1หน่อย นะครับ14 ครั้งเรารู้ไว้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเอาคืนทั้งหมดนะครับ แต่ว่าให้เราตระหนักว่าไม่ควรจะเสียดินแดนไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว เป็นครั้งที่15นะครับ ในมุมมองนี้นะครับ ส่วนมาก ต่อไปนี้ถ้ามีวิดีโออาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลในประเทศไทยฟุตบอลอังกฤษนะครับล่าสุดผมก็กำลังจะ นำข้อมูลเพื่อจะทำนะครับแมนยู เข้าชิงนะครับรอบชิง FA ครับนะครับก็จะทำวิดีโอขึ้นนะครับ อันนี้ผมเขียนไว้แล้วว่าจะทำนะครับแต่ว่าผม มาทำ กดมาไลฟ์ดีกว่าไลฟ์สดดีกว่านะครับ มันก็จะได้ ไวขึ้นเพราะว่าการทำวิดีโอเราไม่รู้ครับว่าบางที1 ชั่วโมงไปคนดูยังไม่ถึง100เนี่ย มันก็เสียเวลานะครับทำตรงนี้นะฮะตอนแรกตอนนี้มา88ท่านแล้วนะครับ กระแสลุงพลป้าแตนเรา ก็รอจังหวะเวลานะครับดังนั้น ในมุมมองนี้นะครับ ซึ่งบางครั้งผมก็จะทำ กระแส ของ หมอลำนะหมอลำ หรือกระแสอื่นๆทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นอะไรนะตอนนี้ต้องจับแล้วนะครับต้องจับแล้วนะครับเพื่อให้เรา อย่างน้อยผมก็เชื่อว่าทุกท่านอยากฟังข่าวสารต่างๆแน่นอนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับดูด้วยเนาะ นะครับ กระแสนี้นะฮะผมว่าข้ามไปไม่ได้เลยนะครับก็คือ ศึก ตระกูลหยาง <laughs> ไม่ใช่ ศึกตระกูล แหมนะเรียกว่าดูกันยาวๆนะก็คือเฮียชูวิทย์ กับทนายต่อเต่า ตอนนี้สังคมไทยมองว่าเฮียชูถือไพ่เหนือกว่า ถือไพ่เหนือกว่าในหลายมุมมองครับ ตอนนี้เฮียชูเขาเดินหน้า ในการร้องเรียน มัญญาต ทนายต่อเต่า นะครับแล้วก็ ฟ้อง100 ล้าน แม่เจ้าเอ้ยนะฮะ ฟ้อง100 ล้านกับร้องมัญญาตนี่ก็แย่แล้วนะ ทนายต่อเต่ายังมีทนายออ่างนะครับฟ้องมัญญาตอีกนะ เรียกว่าพระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก นะครับ อาจจะเป็น เวลาที่ได้เจอวิบากที่หนักที่สุดของเขาก็ได้นะครับ ล่าสุด <laughs> ล่าสุดนะครับ จู่ๆนะครับ เฮียชูเขาก็มีคลิปนะครับ คลิปนี้ไม่ต้องห่วงครับ ผมบันทึกไว้แล้วผมจะทำเป็นวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้รายละเอียดมากขึ้นนะครับ คือ เฮียชูเขาไปได้คลิปนี้มาที่เพจนี้ดังมากครับ แค่เพจนี้เพจเดียวทนายต่อเต่าแล้วก็คนที่รักทนายต่อเต่าเรียกว่า หัวปวดกันทั้งวันนะหัวปวดมายาวนาน นะครับ หัวปวดเลยนะฮะ ชื่อว่าเดี๋ยวโปรโมทให้เขาหน่อยนะครับ ก็คือ เพจ ออยสีและผองเพื่อนเพจออยสีและผองเพื่อนเพจหรือ Facebook ผมไม่แน่ใจนะออยสีและผองเพื่อนครับตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆนะในเรื่องนี้นะ แล้วก็เจ้าของเพจเขาก็เปิดหน้าเปิดตาปกติเลยนะครับมาไลฟ์สดปกติเลยโอ้โห แน่มากเลยนะครับ ทำไมทนายต่อเต่าจึงทำอะไรหรือ ทำอะไรเพจนี้ไม่ได้ และเพจนี้โอ้โหครับท่านไปดูครับตอนนี้ทุกคนมุ่งไปที่เพจนี้ แม้กระทั่งวิดีโอต่างๆนะครับ ไม่รู้ได้มายังไงเนาะในมุมลึกต่างๆนี้แสดงว่า อย่างที่ เจ้าของเพจว่าคือเขา เคยอยู่ฝั่ง นะครับทนายก่อนนะครับแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ นักข่าวก็นำเพจนี้ไป นำข่าวนี้ไป ออกกระจายไปหมดเลยนะครับก็คือที่มี วิดีโอ ทนายท่านหนึ่ง นะฮะอยู่ที่สนามบิน เรียกว่าเกิดดราม่าอื้อฉาวขึ้นมาทันทีนะครับ สภาพสนามบินนะครับท่านลองนึกถึงวิดีโอเนาะ สั้นๆหนึ่ง มีคนถ่ายผมไม่รู้ว่าเป็นใครถ่ายนะแล้วก็มีคนเดินไป และวิดีโอเนี่ยจะ หันมาที่ เจ้าหน้าที่สนามบินครับ เจ้าหน้าที่สนามบินเขาอยู่ลักษณะแบบไหนครับเขาไม่ได้อยู่ในเคาน์เตอร์ทั่วไปนะครับ แต่เขามายืนเรียงกัน1 2 3 4 5แล้วก็โค้งคำนับหรือทักทายอย่างมีระเบียบ เหมือนผู้น้อยต้อนรับผู้ใหญ่ เอ้าดูจริงๆนะเฮ้ยมันก็แปลกนะ แล้วใครเป็นคนถ่ายรูป แล้วทำไมเจ้าหน้าที่สนามบินจึงมายืนโค้งคำนับอย่างนั้นน่ะ ถ้าไม่ใช่งานใหญ่ไม่มีแน่ อันนี้ถ้าพูดตามเนื้อผ้านะครับ ต่อมาก็จะมีรูป คนถ่ายแวบไปมีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ2 นาย เรียกว่ากุลีกุจอเพื่อจะมาเข็นสัมภาระกระเป๋า แวบมาก็จะมีคนกอดกันแค่นั้นเองครับคลิปมีแค่นั้น คลิปมีแค่นั้น ทีนี้ ทาง ทนายต่อเต่าก็เรียกว่า แหมนะก็มาสวนในทันใดนะครับมาสวนในทันใด มาสวนในทันใดนะว่า คลิปนั้นโอ้ดูดีๆสิ เรียกว่า <laughs> ไปตอบคอมเมนต์ ต่อจากของเฮียชูเลยนะฮะเรียกว่า จะมาตอบให้ข้องใจให้หายข้องใจในการอธิบายของเขานะฮะ ในความนี้นะครับผมขอ ให้ความเป็นธรรมกับ ทนายต่อเต่านิดนึงนะครับก็คือ นะมาดูข้อความนี้นะครับข้อความนี้นะครับ มาดูข้อความนี้ เดี๋ยวผม นะครับ กรณีของเฮียชูวิทย์หรือนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับ ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะฮะปรากฏภาพหญิงสาว กับทนายท่านหนึ่งนะครับ ในบริเวณเคาน์เตอร์เช็คอินนะฮะในสนามบินนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่สนามบินยืนเรียงเลยนะไหว้ต้อนรับนี่คือข้อ มันผิดปกติ มันต้องระดับผู้ใหญ่ระดับประเทศ นะครับหรือหัวหน้าก็ได้หัวหน้าหน่วย ที่สนามบินก็ยังพอจะเข้าใจได้นะ ฮะ โดยมีเจ้าหน้าที่นะมายืนต้อนรับเลยจากนั้นเจ้าหน้าที่ ตำรวจการท่องเที่ยว2นายก็มาอำนวยความสะดวกนะครับอย่างที่เราเห็นนะลากกระเป๋า เดินทางไปพร้อมกันนะครับโดยเฮียชูเขาระบุอย่างนี้นะครับเฮียชูเขาระบุอย่างนี้นะครับ ทนายต่อเต่าผู้ยิ่งใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่วัดกันที่สนามบิน อย่างผมหมายถึงว่าเฮียชูนะครับเป็นประชาชนคนเดินดิน จะเดินทางไปไหนก็ต้องเข้าแถวหน้าเคาน์เตอร์ จะโหลดกระเป๋าก็ต้องแบกเองตามระเบียบ ไม่มีใครมารอต้อนรับ ไม่มีตำรวจมาช่วยยกกระเป๋าโอ้โหนะพูดด้วย ความน้อยเนื้อต่ำใจนะฮะตั้งแต่เห็นคลิปนี้มานะฮะแต่ทนายต่อเต่าที่ผมบอกว่าเป็นเด็กในคาถาของ เทพจอจาน ถึงกลับ จัดตำรวจไปรับไปส่งอย่างที่เห็นในคลิปที่เอามาโชว์ จะได้เลิกปฏิเสธว่าทนายต่อเต่าเป็นเด็ก เพราะ เป็นถึง เพราะเป็นถึง หายไปละ นะ เพราะเป็นถึงเด็กแต่ก็เป็นเด็กของผู้ใหญ่ ซึ่งใหญ่ไปด้วย นะ ในมุมนี้ เรียกว่าแค่แสดงให้เห็นความ เปรียบเทียบให้เห็นว่าเฮ้ย ขนาดผมเนี่ย ยังต้องทำอะไรเองหมดเลย นะครับ คลิปนี้ยืนยันได้ว่าทนายต่อเต่าเขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ตำรวจต้องมาต้อนรับหิ้วกระเป๋า อำนวยความสะดวกถึงประตูเครื่องบิน ทั้งขาเข้าและขาออกเห็นแบบนี้ชาวบ้านอย่างเราก็ได้ แต่อิจฉา ใครๆก็อยากสบายไม่ต้องรอ ต่อแถวอยากทราบอย่างเดียวทนายต่อเต่ามีอะไรดี ถึงต้องมีตำรวจมาช่วยแบกกระเป๋าเจ้าหน้าที่ เข้าแถวต้อนรับ โอ้โหนะฮะ การเปิดเกมครั้งนี้ของเฮียชูเนี่ย คือกรณีของเฮียชูเนี่ยเวลาเขาเลือกงานที่จะมาทำเนี่ยที่จะมาเปิดเนี่ย มันเป็นการสื่อให้เห็นในสภาพสังคมไทย ที่มีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหนือ อภิสิทธิชนหรืออะไรทำนองนี้ มันทำให้ทำไมเฮียชูวิทย์จึงได้ใจคนทางสังคมเพราะอย่างเงี้ย เดินหน้าสู้ปะทะในสิ่งที่มันผิดปกติ ในมุมมองของเขานะครับนะฮะ อ่ะนะครับ ฉะนั้นมาต่อนะครับเฮียบอกว่าทนายต่อเต่าเป็นทนายประชาชนไม่ใช่หรือ ว่าความคงไม่รวยแต่เป็น หน้าสื่อใครนี่สิ รวยรวยรวยกว่ามากบารมีถึงขนาดต้องจัดตำรวจมาต้อนรับเมืองไทยก็อย่างนี้แหละนี่ฮะนี่คือวิธีการของเฮียชูเขามีวิธีการทำให้เห็นน่ะ ในสังคมที่มันถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่ามันไม่เสมอภาคกัน นะครับอันนี้เข้าทางเฮียเลยนะ ทำไมเฮียจึงได้ใจคนทั้งประเทศเพราะเฮีย จะเปิดอย่างนี้นะครับให้เห็น นะครับ ส่วนเรื่องความรวยเนี่ยมัน แน่นอนครับมันมีการ ล่าสุดถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ของทนายออ่างได้มีการโชว์หลักฐานว่า ทาง DSI ให้รับเรื่องนี้เรียบร้อย ท่านคงได้เห็นแล้วนะฮะ เอาแล้วครับงานนี้นะฮะคือผมก็ ไม่แน่ใจนะ ว่าท่านจะ บอกที่มาของเงินอย่างไร นะครับเพราะว่าบางทีเราคิดแทนเขาก็เหนื่อยนะคิดแทนแกยังหัวปวดเลย ลองคำนวณคนใช้เงินขนาดนั้นคือเข้าใจครับในประเทศไทยเรามีคนรวยลูกคนรวย ถ้าผู้ชายลูกคนรวยส่วนมากก็จะได้ดาราสาวๆ <laughs> เป็นความอัตโนมัติ นะครับ เป็นการเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัตินะครับ ถ้า มาจากตระกูลร่ำรวยไม่มีใครสนใจหรอกครับเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของคนรวยอย่าลืมนะครับ ทฤษฎี ความพอเพียงเนี่ยเขาไม่ได้ให้คนรวยเอาไปใช้นะครับ ให้คนรวยเอาเงินมาใช้ในประเทศให้มากๆยิ่งดีคุณหาทานข้าวจานละล้านไม่มีใครว่าครับ คุณจะหากาแฟแก้วละ 10,000 ก็ไม่มีใครว่าครับเพราะว่าคุณเอาเงินมาใช้ แต่ขอให้ใช้ภายในประเทศนะ <laughs> ไม่ใช่ไปใช้แต่ต่างประเทศนะดังนั้นทฤษฎีความพอเพียงเอาไว้ให้พวกเรานะครับ ให้รู้สึกว่าประมาณตัวเอง ถ้าอยากได้ก็ต้องขยันมากขึ้น อยากได้เนี่ยอยากได้อะไรมีนิยามการใช้ไหมมือถือนิยามการใช้ว่าอะไรเอามาเพื่อจะโทรเข้าโทรออกเพื่อจะเล่นดูโซเชียลต่างๆทั่วไปธรรมดา เครื่องละ 3-4 พันก็มีแล้ว สมาร์ทโฟน แต่ ถ้าเราอยากได้เครื่องละ 50,000 60,000 เนี่ย นิยามคืออะไรก็มาโทรเข้าโทรออก แล้วก็มาเล่นโซเชียลเหมือนเดิม แอปพลิเคชันต่างๆที่เขาจุเข้าไว้ในมือถือเรา เล่นไม่เป็น นะครับเราก็เลย เสียเงินตั้ง 4-5 หมื่นเพื่ออะไร ทำนองนี้นะฮะ อ่ะนะครับต่อมาครับถ้าคนรวยอย่างที่ว่านะครับ ถ้าคนรวยอย่างที่ว่าแล้วเขาใช้ชีวิตอย่างนั้นไม่มีใครว่า แต่ ท่านทนายนี้ มันจะต้องตอบอย่างรุนแรงว่าเงินท่านมาจากไหนนี่แหละครับพวกเราคิดแทนยังปวดหัวเลยนะครับก็ว่ากันไปนะฮะ อ่ะต่อมานะครับเพื่อเป็นความ ให้ ความยุติธรรม กับทนายท่านนี้แล้วกัน เพราะว่าทนายท่านนี้ท่านก็มีการเคลื่อนไหวเลยนะครับ ล่าสุด <laughs> เอา วิธีของ อะไรนะ เชฟยันมาใช้นะครับล่าสุดนะครับท่านทนายคนนี้นะครับ ซึ่งเป็นเลขาธิการมูลนิธิ ทนายเพื่อประชาชนนะครับก็ได้โพสต์ตอบโต้ ในโพสต์ดังต่อไปนี้นะครับ สวัสดีพี่ชูวิทย์ผู้ยิ่งใหญ่ ขอบคุณมากที่ตามชีวิตผมนะครับ ตั้ง แต่ถึงขั้นไปดูดคลิป ลูกความผม ที่กำลังเดินทางไปต่างประเทศแล้วอัดคลิปมาลง และมีความสุข โดยไม่สนความจริงว่า ตำรวจที่มาช่วยยกของก็คือ เดินสวนกัน แล้วเขาจำหน้าผมได้ แสดงว่าดังจริงนะครับ เฮ้ยมัน ขอ นิดหนึ่ง ถ้าเป็นคุณคือลิซ่าเดินมานี่ พอเข้าใจฮะ สนามบินคนเยอะมาก แต่ตำรวจสามารถ มองไปเห็นท่านได้ที่เดินมาอย่างเงียบๆโอ้แสดงว่าท่านดังจริงบารมีถึง ถ้าลิซ่าเดินมาไม่ว่าครับมันจะฮือแตกฮือแตกฮือมาแต่นี้ตำรวจท่านสายตาดีนะครับเพราะว่า คงเห็นท่านเป็นคนมีชื่อเสียงนะครับเรียกว่า หน้าที่ที่ทำอยู่ก็เอาไว้ก่อน เพราะเห็นท่านคนดังเดินมาก็เลยมีน้ำใจ ท่ามกลางสนามบินทันที ที่จะกุลีกุจอมาช่วยท่าน very good very good นะครับท่านดังมากนะครับเรียกว่าใครเห็นก็ต้องอยากมีส่วนร่วม อยากมีส่วนร่วมโอ้สุดยอดเลยครับ อันนี้ผมให้ความเป็นธรรมท่านนะครับก็ท่านมาตอบโต้นะครับกับคลิปของเฮียชูเขานะครับ เขาบอกว่าแค่เดินสวนทางกันมาเขาจำหน้าได้เขาก็เลยมาทักทาย สวัสดีครับ คุณทนายคนดังใช่ไหมครับ ว่างไหมครับทำไมครับผมจะช่วยท่านครับ โอ้สุดยอดนะครับคนมีบารมีเนาะ เมื่อเขาเห็นเขามาทักทายแล้วเห็นพี่ลูกความกระเป๋าหนัก นะครับก็เลยช่วยถือตามประสาคนมี service mind หมายความว่าตำรวจสองท่านนั้นมี service mind นะครับเรียกว่า เป็นคนให้ เขาเรียกว่าบริการด้วยหัวใจ นะครับโอ้โหครับ อึ้งเลยนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าตำรวจแบบนี้จะอยู่ยากนะครับก็คือ หน้าที่ตำรวจคืออะไร แต่สมมติว่าไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่คนมีชื่อเสียงเดินในสนามบินเนี่ยคุณคง ละทิ้งหน้าที่ เพื่อมา service mind นะครับโอ้โหครับสุดยอดเลยนะฮะสุดยอดมาก ต้องยอมรับเลยนะฮะ นะฮะ ตามภาษาคนมี service mind ที่ดี ไม่พอใจผม อันนี้ เอ่ยถึง กับเฮียชูเขานะเฮ้ยเฮียชู คุณไม่พอ <laughs> เฮียชู คุณไม่พอใจผมเกลียดผม โจมตีผม ผมไม่ว่าอะไรหรอกครับ แต่เฮียจงเข้าใจได้อะคนมีประเด็นกันเนี่ย แต่ถึงขั้นไปดูดคลิปคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่มาลงเนี่ย คนติดตาม เป็นล้าน ผม ว่ามันไม่แมน มันไม่แมน นี่หรือนี่คือสิ่งที่สุดยอดมหาโจรเขาทำกัน แสดงว่า มหาโจรแสดงว่าโจร เพิ่งสึกมาจาก การเรียน บวชเรียนเป็นมหา แล้วก็สึกมานะครับก็เรียกว่ามหาโจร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  <laughs> มีมหาที่เขาสึกมาก็มีนะ เช่นทิศอะไรนะ ครับ ทิศวัน ทิศแพรรี่นะฮะ และอีกทิศหนึ่งเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกคนจะ ได้ยิน เฮียชูวิทย์เขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ย เราเจอสัมภเวสีเด็กแล้วเว้ย นายรู้ไหมว่าเองรู้ไหมว่า จะมาแข่งบารมีกับสัมภเวสีแก่ แกยกตัวอย่างตัวเองเป็นสัมภเวสีแก่นะ แกเคยพูดว่าแกก็เป็นมหาโจรนะ นะอันนี้ก็แสดงว่า หมายความว่า เรื่องแบบไหนเนี่ย ต้องให้มหาโจรอย่างแกเนี่ย นะครับ ต้องไปจัดการนะฮะ <laughs> Service Mind ตำรวจมี Service Mind ถ้างั้น คุณต้องหลับตาเดินแล้วนะครับเพราะว่าเผื่อ เจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอคนรู้จัก ทั่วสนามบินมาดารานักการเมืองคุณต้องทิ้งหน้าที่เพื่อมา Service Mind ครับคืออะไรครับ ขนกระเป๋าให้ครับนะครับโอ้สุดยอดเลยนะฮะ เฮียชูเจองี้ไปเป็นยังไงบ้าง ล่าสุดก็มีการตอบโต้อีกครั้งนะฮะจาก ทนายต่อเต่านะฮะ เขาไปเอาคลิป ที่มีเสียง ให้เห็นว่าเป็นเฮียชูมาพูดเรื่องอะไรนะ เกี่ยวข้องกับทหาร ไม่ให้ลูกตัวเอง ติดทหารเลยทำนองนี้นะฮะ เฮียชูเขาก็เลยมาตอบโต้ทันทีว่าโอ้โหนะ ตายแล้วคลิปนั้นตั้งแต่10 ปีที่แล้วเป็นเรื่องเก่าเป็นเรื่องเก่า สื่อสารมวลชนหรือเขาเอาไปเล่นตั้ง10 ปีที่แล้วแล้วเฮียชูก็มาจัดทันทีนะฮะนะโอ้โหครับคู่นี้ครับ เรียกว่าถึงพริกถึงขิงนะครับก็นะครับ ดูกันยาวๆนะครับสองท่านนี้ครับดูกันยาวๆนะครับบอกได้เลยว่า หนักครับอ้าวผมมี เรื่อง ของตำรวจครับ ตำรวจ ท่านพูดอะไรไว้ครับตำรวจท่านพูดอะไรบ้าง <laughs> ตำรวจนะขอบคุณมากครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะ มานะครับเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับ เรียกว่า ทางคุณธนันบอกว่า สงสัยกรรมทำงานแล้วนะครับนะครับก็นะครับอ่านให้แล้วนะครับว่าท่านทนายเขาก็ตอบโต้เรียบร้อยนะครับว่าให้ความเป็นธรรมเขาหน่อยนะครับว่าเขาจะอธิบายยังไงส่วนคำอธิบายนั้นน่ะ สังคมจะเอาพิจารณาเองว่า เชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้ สมมุติว่าเป็นลูกความจริงๆเนี่ยตำรวจ เป็นคลิปของลูกความ นะครับ เป็นคลิปของลูกความแต่ทั้งหมดนั้นมันไปอยู่ในเพจ ออยสีและผองเผือก ออยสีและผองเผือกนะครับท่านลองไปดูออยสีและผองเผือกครับโอ้โห มุนอ่อยต่อย <laughs> ภาษาอีสานบอกว่ามุนอ่อยต่อยครับโอ้โหครับ ผมท่านแปลกใจไหมทำไม เพจออยสี